เจ็ดวันครับนี่ก็รอดแล้วนะครับมาดูสภาพที่เราแยกไว้เจ็ดวัน นะครับนี่ เหมือนจะรอดทั้งหมดเลยแต่ตัวเนี้ยเนี่ยสามกระถางเนี่ยมันรากแก่ตอนสมัยที่ก่อนจะแยกอ่ะมันไม่มีรากมาเลยเอ้ไม่มีใบมาเลยมันก็ยังไม่มีใบแต่ว่ายังเขียวอยู่ก็ยังมีสิทธิ์รอดนะครับแต่ต้นอื่นเนี่ยยังสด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 ทั้งหมดเลยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนี่สองอันนี้เพิ่งทำเมื่อวานนี้ อ่าให้เห็นนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนี่นี่นี่กำลังจะแยกต่อแล้วครับหน้าตาเป็นอย่างไรเริ่มต้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาแก่หน่อยนะ เราก็จะมาแบ่งวิธีแบ่งก็ง่ายๆใช้เลื่อยครับดูตำแหน่งที่มัน ที่เราสามารถจะผ่าได้ อ่านี่ครับให้มีให้มีราก นะครับมีรากนี่ก็อาจจะขาดบ้างอะไรบ้าง นี่มีราก ทีนี้ถ้าเกิดมันมี นี่สัญญาณชีพอย่างเงี้ยคือ อ่าแต่เรากลัวมันนั่นก็ตัดออกซะหน่อยนี่นี่ นี่ ตัดออกซะหน่อย ครับ นี่เตรียมเดี๋ยวเราจะใส่ต่อ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่นะครับ เดี๋ยวเราผสมดินที่หลังแล้วกัน นี่ก็เหมือนกัน เราก็ต้องจะมาแยกออก นะดูแต่เก่า เก่าก็อาจจะรากมาแก่นะ แต่กระถางหรือว่าในอะไรไว้นานมันก็จะ ไม่ค่อยแอคทีฟ เราก็จะมาแบ่ง นะทีนี้แบ่งก็หาตำแหน่งที่เราสามารถที่จะตัดได้ นะครับ ทีนี้เวลาทำทำช่วงเย็น ทำช่วงเย็น เห็นไหมครับตัดออกมาให้มันมีรากติดมาทุกอันนะ ตัดแล้วปุ๊บ นี่แบบนี้ใช่ไหมเราก็แต่งออก ไม่ต้องเสียดายเลยรอให้มันแตกใหม่ ไม่งั้นมันคายน้ำก็จะตายได้ อ่าหนึ่งแล้วใช่ไหมเราก็มาดู ดูตรงไหนที่จะตัดได้อีก อ่าดูที่ทำเลไหนจะตัดได้อีก แบ่ง อ่า อันนี้อ่า อ่านี่ ตัดออกนี่เห็นไหม มีรากออก แล้วก็ นี่ก็ตัด ตัด อ่า นี่ อันนี้ นี่ก็ น่าจะได้ ไปเรื่อยนี่แหละ นี่นะ นี่ อ่า อ่ะมีราก เสร็จแล้วก็อันนี้ แต่งออก นี่ นี่ตัดออกไป นี่ อ่า นี่แบ่งได้ไหม นี่ เออลืมบอกไปไอ้นี่คือด่างประจ่างนะครับที่กำลังทำนี่เป็นด่างประจ่างนะไม่ใช่ด่างกาญจนานะครับอันนี้ด่างประจ่าง ด่างประจ่างนี่จะหายากหน่อย อ่านี่ ไม่ต้องเสียดายเราตัดนี่พร้อมอันนี้เราเอาสองเง่าเลย นะอ่าอันนี้อีก นี่อีกแต่งออก แล้วเราก็ใช้เลื่อย ภูซอเก่าๆหน่อยเสียดายมันใหม่ๆก็เสียดาย ตำแหน่งดูสิ ที่เราจะตัดแล้วก็มีรากทั้งหมด นี่เห็นไหม ได้นั้นไปด้วย นี่หนึ่ง หนึ่ง พอ นะ นี่ อันนี้ตำแหน่งไหน เราก็ไล่ดู ไล่ดูที่ตำแหน่งไหนควรจะเอาออก อ่า อันนี้เอาไปทั้งเง่าเลย อันนี้ นี่ต้นนี้จะเล็กหน่อย ตัดใบบ้าง กันกันไข่น้ำเอาลองเหลือไว้บ้างก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดมันเกะกะแต่ง แต่งบ้าง อันนี้ อันนี้ก็ อ่านี่ได้สักอันหนึ่งนะ โอ้ไม่ต้องตัดเลยนี่ นะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กระถางแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ